โดนแล้วโดนแล้ว
มง
มงไหม
น่าจะมง
อืม
เบอร์เป็นเบอร์เล็กเหรอ โอ้โหแรงกว่าหมดเลยวะ
อืม <laughs> ดูลอกครับ
เปิด
อืม
ไม่ต้อง ทำมา ข้างไปเนี่ยนะ
ครับสวัสดีครับพบกับพวกเรากู้กูพาเพลินนะครับ วันนี้ ที่ไหนมาเนี่ยอ่าวฉลองครับ ครับมีน้องเน่งครับ
สวัสดีครับ
คนหลังลอกครับ แล้วก็ไอ้นุกครับ <laughs> ครับน้องมินครับน้องมินมาส่ง ลุยไปกับมิน
เราเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม
ถ้าไม่มาหมายนี้เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ทำไมแรกติดนี่ฟุกใช่ไหมเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้ ปี๊ด ปี๊ด
มันหน้าบันไดเนี่ย
มันไม่กล้าขาดไอ้นี่ขาด นั่นแล้วนะ
สี่คนครับ ใส่ทอดเลย drop shot ครับ
ช็อต
เออแหว่งไปเลยเนี่ย
น่ามีฝูง
สองตัว drop shot ดีกว่ามั้ง
ดับช็อต
สี่คน
กี่คน
ปึ๊บปึ๊บ จิกไม่กิน กินเหยื่อแค่โล
โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย
เฮ้ยมาเผื่อนี่ กูเปิดกล้องอยู่ไหม
ต้องยังไง เฮ้ย
เปิดอยู่ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
หนอนท่อนะปานครับหนอนท่อนะปานหลุดเลย
หนอนท่อน้ำปลาครับ
โดนแล้ว เดินลูกทัด ดู ครับ
จะมาเอา
ทั้งจิก
แบบนี้เหรอ
ทั้งจิกทั้งแคโรไม่กินกินเบ็ดคน
สวยเลยครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
มงไหม
มงไหม
น่าจะมง เบอร์ปิดเบอร์เล็กเหรอเปิดรอบไว้ เดี๋ยว
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อน
เล็กเกิน
ไหนวะ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
พาไปอย่างเดียวแล้วครับ
<laughs>
ลุ้นกันลุ้นกัน
อะไร กิน เคทั้งเคโลทั้งจิกไม่กินกินเบ็ดคน โอ้ย
กดไม่หยุดเลย
ไหน ไหนวะ
โอ้โห
โอ้ย
ทำไมไปไม่หย่อน
ลั่น
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
นก ถอย
ไม่รู้ตัวอะไรแต่ว่า
หาไม่เจอยังไม่ขึ้น
โอ้ยใช้ผิดคัน
โอ้โห
เหนื่อย
<laughs> โอ้ย
ได้อยู่ ใช้ผิดคัน โดนนะครับใจเย็นนี่ปล่อยมันพาไปเลย สาวขนมันเล็กอยู่ มงเนี่ยนี่กดเป็นกดเลยใช่ไหม
เออ นั่นนะ
ไม่น่าจะน่าดูพวก เมตมะก็อะไรพวกนี้ เก่า
มีไซส์แต่ว่าเนี่ย
มีไซส์เลยแต่ว่า
เล่นไปก่อนครับเล่นไปก่อน
โอ้ยลาก
ไม่ยอมลดหย่อนเลยนี่
มานี่ก็ได้นี่
ฮะ นี่ ไม่ลดหย่อนเลย
ครับ ตัวแทนคนหลังลอก กูกูพาเพลินปลาเล็ก
คนหลังลอกปลาใหญ่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอุ้ย
เจ็บแขนเลยแขนลาดเลย
ไม่ต้องให้ช่วยนะไม่มีใครช่วยได้นะลอกฝั่งทางนี้
เออ ที่เหลียวหมุนขวาหมด
ที่เหลือหมุนขวาหมด
กดชิบหายเลยวะโอ้
โอ้ย
ตามะไหมนี่ตัวนี้
บอแน่วะไอ้
ใกล้หมดฤทธิ์
โอ้แรงบ่หมดเลยวะ
<laughs> ดูลอกครับ
เปิด
อืม
ไม่ต้องปิดเบรก
เออให้มันเล่น
ให้เบรกมันอ่อนไว้ก่อน
โอ้โอ้โอ้
ทำไมไม่กินปลาใหญ่
เออ กินตาน้อยนะ ปาดวะ
คิดว่านะ
มองออกแบบอู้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 เลยอันนี้น่าจะพวกตะมะ มาข้างไปอะไรกันนั้น
ถ้าข้างไฟก็ต้องใหญ่หน่อย
ใช้เวลาอยู่นะ
ครับ
น้ำเชี่ยวด้วย
โอ้ยังกด โอ้ย
ทำไมไปกินผิดเบอร์
<laughs> บิดเบอร์เล็ก
ถ้าตัวอื่นพอได้งัดใส่ถ้าเป็นตัวอื่นพอได้งัดสู้ถ้าเป็นสายใหญ่
อืม
โอ้
โอ้
โห
อืม
ไม่หมดเลยเหรอ
หมดสปูน
หมดกระปูนง่าย
<laughs>
ถ้าไม่หมดง่าย
อืม ยังไม่เห็นตัวเลย อืม อู้
เดี๋ยวขาดอย่างเดียว
อืมใจเย็น5 นาทีแล้วเงาขึ้นไม่ได้ 5 <laughs> นาทีแล้วนี่
ถ้าเป็นคัน10 20นู่อัดเลย
อืม
ไม่อัดก็อัดไม่ได้
เดี๋ยว สาวขนเส้นเล็กอีก
มันเส้นเล็กถ้าเส้นใหญ่อัดได้
แคโรจิกไม่กินนะครับ กินเบ็ดขน
โอ้ย
ยังกด
นี่ถ้าอัดก็อัดได้แต่ขาด
น้อยเอ็นเล็กอยู่
อิน
เอามาแล้วสีชมพูนี่ค้างอยู่สีชมพูนานแล้ว <laughs>
มันอยู่ใกล้ๆนะ
นั่นโอ้มาแล้วมาแล้วขาวแล้ว
หนูมาแล้วหนูขาวแล้ว
อะไรวะเบนเหรอ
เก๋า
อุ้ย
ปักเป้า
เอ้ยไม่
ตัวเดือนติดหางด้วย
อุ้ย
โอ้ทำไมหนักจัง โอ้ปักเป้าหรืออะไรนี่
ยักษ์ ยักษ์
ปักเป้าไว้ปักเป้า
เป้าเป้านั่นมีนั่นอยู่ โอ้โห
หาง
โอ้โห2-3 โลได้ไหมนี่
น่าจะติด
3 โลอ่ะ แต่ทางนู้น
เดี๋ยว
ติดหางมันว่าใส่จังใดมันไปปืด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 ไป
ถ้าปากนี้หน้าขาดนะ
บ้าใหญ่แล้วเป้าใส่3 โล
เนี่ยเอง
โอ้ยเป็นกระมงกระเมงก็ไม่ได้
ไปแล้ว
เนี่ย โอ้โห ระวังนี่ ช้าๆ
เบาๆนี่
เป้ากินได้ไหม
ช้าๆช้าๆ
ซาซิมิ
เอามาถ่ายรูป เนี่ยมาถ่ายรูปสบายเลยดิ
เออ ให้หนึ่งถ่ายไหม
ของใหญ่อะ
โอ้โห
นี่ไง
อ๋ออันนี้เอาเบ็ดมานี่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยพองลมอีก นี่จังหวะพองๆนี่ 4-5 โลเลย
โอ้ย
โอ้โห เห็นแล้วกลัวเลย
โอ้ปลด
โอ้โห
เบ็ดออกจาก
ก็
เบ็ดถ้าปลานี่บอกแล้วไม่น่าอยู่ขาดนะตามหลักเลย
คิม คิมใส่แล้ว
โอเค
ทีมคิดอยู่นะ ทีมยา
ถ้ามันติดปากนี่น่าจะขาดไปเลย
นั่นปลดออกไม่ต้องไป
ติดตาเดียวด้วย
ดูเบอร์เบ็ดก่อนครับ
นี่ครับดูเบอร์เบ็ด
เบอร์7
แค่นี้ ติดข้างล่าง
ดูของที่เอาขึ้นมา
<laughs>
<laughs> เป็นไปได้
โอ้โห เป้าครับประมาณ 3-4 โล
ปล่อยครับคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อย เลย อ่ะปล่อยเลย เดี๋ยวเกี่ยว
ปลาน้อยมันสอด
ใช่ไป
อื้อหือ ถ้าเข้าปากกันขาดนะ
ก็ปากขาดมันกัดขาดเพราะนี่
เนี่ย ไม่ดียังได้ความรู้สึกเล่นปาก
ยังได้มันนะวันนี้
ไม่ได้มันนะได้เหนื่อย
เหนื่อยหน่อยแต่ว่า เป้ากูเจอใหญ่สุดสักโลกว่าแล้ว
1 โลไป3 โลกว่า ของใหญ่นะครับได้แล้วไฮไลท์อันนั้น
ที่ข้างเสา ดูปลายังปลาใหญ่เดี๋ยวก็มา ไอ้มึง อันนี้ไปทิ้งกันอาถรรพ์ที่มา ข้างไฟ สวย เออนี่ไซส์แบบนี้ แค่โลจิกไม่กินครับกินเป็ดขนครับตอนนี้
แล้ว
ยับก่อนดึง
อุ้ยตะมาครับ อะไรครับผม
แปลกดีว่ะ เดี๋ยวต้องซื้อกล้องใหม่
ไม่คลิปหมึกไม่ค่อยมีมีแต่รูปเวลาไปนี่ชาร์จเบ็ดไปอย่างเต็มแล้ว
อุ้ย
มันยิ้มไปโดน
อยู่แล้ว อยู่ไหม
อยู่ เอาไม่
แต่มาเด็กครับ
มาเด็กเด็ก
เด็ก เนี่ย
ตอนนี้
เป็นชิ้นละ ไงวะ
รุดอะไรอ่ะโอ้
ต้องรุด
ฮะไม่รุด ทำไม
โอ้ย มาแล้ว
มาแล้วนี่ครับ ตัวที่สองอยู่มา3 ชั่วโมง
เพื่อนเลย
เฮ้ย นุกเอาไอ้ไม้ในนั่นเลยไอ้ไม้เล็กๆไอ้ด้ามแดง ที่ปลดปลา มา
มาแล้ว
แต่คืนทั้งปีเลย
ตั้งแต่เปลี่ยนมาตกหน้าดินนี่หมาเดิมเลย ปั้มอยู่ตั้งนานแล้วนะ
เออ
มาอีกแล้ว
ธรรมะทั้งนั้นเลย
จะมาทั้งนั้นเยอะเลยนี่
เอาเลยครับ
ของหนึ่งตัวแรกอะไรไม่รู้จิ๊กนี่ไอ้
นี่ครับ
หางแข็ง
เอ้ย นี่ครับ ปลาจิกตัวแรก เหยื่อ7 กรัม เหนื่อยเลยแบบนี้ จิกมา3 ชั่วโมง ตัวแรกเลยนี่
รางวัลคนขยัน
จิ๊กเป็น3 ชั่วโมง
พอพูดถึงนี่
โดนมา 3 กรัม
รางวัลคนขยัน ขอรางวัลที่สวยงามหน่อย รางวัลคนขยัน
กูขยันมา3-4 ชั่วโมงก็ชั่วโมงละโลแล้วกัน ตกเข้านุก
ตัวอะไร
ปฏิ
ปลาลู
โอ้โห
นักเหนื่อยเลย
โอ้ยยังดียังดี
ตัวที่สองแล้วอย่าจิ๊ก
ไอ้จิ๊กตัวที่สองครับ ทั้งวัน
ทำไมผมขอไม่ได้อีกคน
ลำเอียงแล้ว
เราเอียงแล้วคนหนึ่งขอคนหนึ่งได้นี่
ครับตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอไปชมผลงานบนฝั่งครับ
เอาเลย
นี่ครับ เฟียส
หวาน
เนี่ยของน้าที่ไปด้วยกันครับ เสานอก
โอนได้ไหม พร้อมพี่เรียนเลยพร้อมเพย์
นี่ครับ ผลงานวันนี้ ปลาไม่กินเลยครับ อันนี้น้องมินให้มาครับ ไต่ให้มา
ปลาแถมปลาแถม
ทัด หางเหลืองตะมะ ครับไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ